สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเด้อก็มาพบกับนุชก็มาพบกับซ่องนุชสาวลาวไกลบ้านนะทุกคน มื้อนี้นุชก็สิมาเฮ็ดคลิป เอ่อแนะนำตัวอหย่างประมาณนี้เนาะหรือว่าแม่นหรือบ่เนาะแม่นแล้วเนาะคือนุชยังบ่เคยเฮ็ดคลิปที่แบบว่า แนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่านุชเป็นคนไส แล้วก็ มี พี่น้องจักคนแล้วก็อ่าเฮ็ดงานอยู่ไสตอนนี้ อายุเท่าใดอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็มีอาชีพอิหยังแด่เนาะ เดี๋ยวนุชมื้อนี้นุชก็สิมาตอบแล้วก็มาเว้า เพราะว่ามีพี่ๆหรือว่าอ้ายๆหลายๆคนเนาะถามนุชเข้ามาว่านุชหั้นเป็นคนไสคือเว้าสำเนียงคล้ายๆ คือคน นครพนมเนาะ เป็นหยังคือเว้าคล้ายๆทางนั้นอิหยังประมาณนี้เป็นคนนครพนมบ่อิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็ถามว่านุชมีแฟนหรือยังเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นุชก็สิมาตอบหมดทุกคำถามเนาะที่อ่าหลายๆคนถามมาเนาะ อ่าก็นุชเป็นคน ลาวเนาะทุกคนเป็นคนลาวเป็นคนแขวงสะหวันนะเขตเด้อทุกคนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตอยู่แถวเซโนเนาะทุกคนทางเข้าบ้านนุชก็สิเป็นทาง หมายเลขสิบเนาะก็คือสิไปทางพ้นอยู่ บ้านสิเป็นบ้านดงท่าเด้อทุกคน เป็นบ้านดงท่านะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตอืม ประมาณนี้บ้านเมืองอยู่ลาวก็สิประมาณนี้เนาะส่วนตอนนี้นุชก็เฮ็ดงานอยู่นนทบุรีเนาะทุกคนเฮ็ดงานอยู่นนทบุรี อยู่เขตบางใหญ่เนาะอยู่เขตบางใหญ่ อยู่อันเฮ็ดงานกะ ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเนาะคือเป็นแม่ค้าเนาะเป็นแม่ค้าตำบักหุ่งนะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้เป็นแม่ค้าตำบักหุ่งแล้วก็มีคนถามนุชว่า อ้ายนั่นเราก็ถามนุชว่าอันเป็น คนที่ใดคือเว้าคือคนนครพนมเนาะ นุชก็เลยสิบอกว่านุชหั้นเคยเฮ็ดงานกับ เอ่อเอื้อยเนาะเอื้อยอ้ายที่เขาเจ้าเป็นคนนครพนม เป็นคนนครพนม อ่ะแต่ว่าตอนนี้นุชบ่ได้เฮ็ดแล้วคือย้ายมาอยู่บางใหญ่นี่ประมาณ สี่ห้าปีแล้วเนาะสี่ห้าปีแล้วก็คือตอนแรกๆหันมาก็คือมาตั้งแต่ยังน้อยก็คืออยู่บางบัวทองนั้นอยู่บางบัวทองนั้นก็เลย ติดคำเว้านี่มากับเพิ่นเนาะก็เลย <laughs> ติดคำเว้าแบบสำเนียงคล้ายๆ คือคนนครพนมเขาเจ้าเป็นคน อ่าท่าจำปาเนาะอยู่อยู่บ้านท่าจำปาอยู่ท่าอุเทนเนาะนุชก็เลยติดมานะทุกคนเนอะอันนี้ก็หายข้องใจแล้วเนาะนุชเป็นอย่างคือเว้าคือคนนครพนมนะทุกคน <laughs> คือถ้าบ้านนุชเองสิบ่ได้เว้าแบบนี้นะทุกคนสิเว้าอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ ไปไส กินข้าวแล้วบ่ เฮ็ดหยังอยู่ ไปไสมา เออ บ้านนุชสิว่าแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวนุชจะเดี๋ยวทุกคนจะบ่เข้าใจนะ <laughs> เออ บ้านนุชสิว่าประมาณแบบนี้เนาะเว้าแข็งๆทื่อๆแบบนี้เลย นุชก็เลยเว้าแบบคนนครพนมมาเลยติดกลับมาเลยเนาะหลังจากที่คุกคีอยู่นำเขาเจ้าก็หลายปีเติบเนาะอยู่กับอันเขาเอื้อยปาเนาะแต่ก่อนก็อยู่นำเพิ่นหลายปีเติบเพิ่งย้ายมาอยู่นี่เนาะย้ายมาอยู่นี่ได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วเนาะทุกคนเนาะเขตที่นุชอยู่นี่ก็เป็นเขตบางใหญ่เนาะอันนี้ก็หายข้องใจแล้วมันบอกว่าเป็นอย่างนุชคือว้าวคือคนนครพนมเนาะข้อสองนะข้อสองนะทุกคนอ่านุชอายุเท่าไหร่ <laughs> โอ๊ยไม่อยากบอกเลยเรื่องอายุ <laughs> ขออุบไว้ก่อนได้บ่เรื่องอายุขออุบไว้ก่อนแล้วกันเนาะเออมาเฮ็ดงานอยู่ไทยโดนหรือยังเนาะมาเฮ็ดงานอยู่ไทยโดนหรือยังแล้วก็มีแผนว่าสิกลับบ้านบ่เพราะว่าเขาเจ้ามีแววข่าวดีว่าสิเปิดลาวน่าสิใกล้ๆเปิดแล้วเนาะคือไทยเขาเจ้าเปิดฮับแล้วเนาะแต่ว่าต้องไปนั่งเครื่องบินเนาะถึงสิเข้าลาวได้หรือว่าเดินทางเข้ามาปกติแต่ถ้าเกิดว่าเมือหั้นเมือได้แต่ว่าอยู่ลาวสิกักตัวสิบสี่มื้อเนาะทุกคน อืมแล้วก็อ่ะข้อสองแล้วกันเนาะ <laughs> นอกเรื่องเมื่อกี้นี้ข้อสองอะนุชมาเฮ็ดงานอยู่ไทยโดนหรือยังนุชมาเฮ็ดงานอยู่ไทยตั้งแต่นุชอายุสิบหกเนาะทุกคนประมาณได้ประมาณสิบปลายปีแล้วเนาะสิบปลายปีแล้วถามว่าได้เมือบ้านบ่ก็ได้เมืออยู่เนาะได้เมืออยู่เมือตั้งแต่ช่วงโควิดสองปีที่แล้วแล้วหลังจากที่โควิดมานุชก็เลยยังบ่ได้เมือเลยกระทั่งมีเหตุการณ์แม่นุชเพิ่นได้จากไปเนาะนุชก็ยังบ่ได้เมือเลยก็คือถ้าเมืออีกทีเอ่อเฮ็ดบุญเนาะอ่ะข้อที่สองจบไปเนาะ <laughs> แล้วก็มีแฟนหรือยัง <laughs> อันนี้ก็ตอบเลยว่ามียังวะ มีหรือยังวะ <laughs> เออยังบ่มีนะทุกคนยังบ่มีคือยังบ่มีเนาะยังบ่มีตอนนี้โสดโสดเอออายุหลายแล้วบ่มีผู้เอาเนาะเฒ่าแล้วเออประมาณนี้เนาะนุชอยากอ่าเฮ็ดงานซะก่อนแล้วก็เก็บเงินปลูกห้างน้อยๆอยู่บ้านเนาะแล้วจั่งเมืออยู่บ้านเนาะคือนุชก็อยากเมือบ้านแฮงตอนนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็นุชเฮ็ดงานอยู่ไสตอนนี้นุชเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเด้อทุกคนสิว่ากรุงเทพก็บ่กรุงเทพเนาะอยู่นนทบุรีเอออยู่ทางนอกเนาะถ้าเป็นคนไทยเขาเจ้าก็สิว่าว่าอันปริมณฑลเนาะปริมณฑลสิบ่ได้อยู่ในกรุงเทพจ๋าเนาะเออแถวนุชสิอยู่สิเป็นโซนนอกอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเอออยู่บางใหญ่นนทบุรีแขวงเอ๊ยบ่แม่นแขวงจังหวัดนนทบุรีอยู่บางใหญ่เด้อทุกคนเด้อนุชเฮ็ดงานหยังนุชเฮ็ดงานร้านอาหารเด้อทุกคนร้านอาหารอีสานเนาะอีสานปะเอ่อผสมเวียดนามเนาะคือก็สิมีแกงมีตำมีลาบมีแหนมเนืองอิหยังพวกนี้เนาะก็สิปนกันประมาณนี้เนาะ อืมมีคำถามอย่างอีกบ่เดี๋ยวนุชคิดก่อน <laughs> คือยังบ่เคยเฮ็ดคลิปแบบนี้ก็เลยแบบ เออสิเว้าหยังแด่เนาะก็คือเขินๆเขินๆแหน่จักหน่อยเนาะเออ <laughs> ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะมาเล่าสู่ฟังว่านุชเป็นคนไสแล้วก็เฮ็ดงานอยู่ไสแล้วก็เอ่อมาเฮ็ดงานจักปีแล้วเนาะก็ถ้าหลายๆคนก็คือสิหายข้องใจแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวนุชก็สิลาไปเพียงเท่านี้นะทุกคนคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของนุชต่อๆไปเด้อเป็นมือใหม่สุดๆเลย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นุชเด้อสบายดี